ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าเพื่อนชวนไปงานแต่งงาน ฝันว่าเพื่อนชวนไปงานแต่งงานแปลว่าอะไร ฝันว่ามีเพื่อนชวนไปงานแต่งงานแปลว่าอะไร สิ่งที่ท่านเคยไปบนบานศาลกล่าวจะ สมหวังทุกประการ สิ่งที่ท่านน่ะเคยไปบนบานศาลกล่าวเนี่ยมันจะสมหวัง ท่าน มีเกณฑ์จะได้รับมอบหมายงานสำคัญ จะมีงานเข้ามาเยอะ จะมีงานเข้ามา ทำให้ท่านเนี่ยเหนื่อย ท้อแท้ เครียด จะมีงานเข้ามาเยอะอ่ะ จนทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเหนื่อย รู้สึกเครียด รู้สึกเป็นกังวล สุขภาพร่างกายของคุณเนี่ยจะพลิกฟื้นกลับมาแข็งแรงขึ้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยที่คุณเคยไปบนบานเนี่ยจะช่วยให้การงานและความรักของคุณเนี่ยสมหวัง ท่านมีดวงเกี่ยวกับการ ย้าย มีเกณฑ์เดินทางไกล มีเกณฑ์เกี่ยวกับการย้ายที่อยู่ย้ายงาน มีดวงที่ตัวท่านเนี่ย ตัวท่านเนี่ย มีดวงที่ตัวท่านเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ย้ายที่อยู่แล้วก็ย้ายงานเข้ามา สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยให้ ท่านเนี่ยมีงานเข้ามาเยอะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยให้คุณน่ะมีงานเข้ามาเยอะแล้วคุณก็ได้เงินดีด้วย เป็นฝันที่ดี เลขนำโชค ศูนย์หนึ่งห้า ศูนย์หนึ่งห้า รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูท่านใดที่สนใจ กรุณาแอดไลน์มา เอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ